ทุกๆคน วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ทำ TikTok ให้เลื่อนไปทางซ้ายโดยใช้ภาพหนึ่งภาพ นะ พอถ้ามาถึง เราก็ต้องไปหน้าหลักของเรา เรามากด โปรไฟล์ที่รูปคนมุมขวามือ กดเข้าไปปุ๊บ จะมาเข้ามาใน หน้าหลักของเรา หลังจากนั้นให้เลื่อนให้กดที่บวกนะครับ ให้กดที่บวกตรงข้างล่างสีดำสีขาว บวกสีขาว บวกไปปุ๊บ ครับ เราก็ตั้งเลื่อนเป็น 60 วินาที เลื่อนไปเป็น 60 วินาที พอเลื่อนไปเป็น 60 วินาทีแล้ว เราก็จะมากดเอฟเฟกต์ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือ ที่ใกล้ปุ่มอัดแดงๆ กดเอฟเฟกต์เข้าไปปุ๊บ มาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บ เราก็จะ มาเลื่อนตรงกลางนี้ จากที่เป็นกระแสนี้เราจะเลื่อนไปเป็น green screen กด green screen ปุ๊บ กด green screen ปุ๊บ เราก็จะไปหาเอฟเฟกต์ นะ เราจะไปหาเอฟเฟกต์นะตอนนี้ เราก็ไปหาเอฟ เลื่อนขึ้น เลื่อนหาเอฟเฟกต์ที่เราต้องการมีหรือเปล่า เจอแล้ว ด้านซ้ายมือมีลูกศร ชี้ สาม อันนะครับ ซ้ายมือเนี่ยเรากดไปที่เอฟเฟกต์นี้ปุ๊บ พอมาถึงหน้านี้แล้ว มาถึงหน้านี้เราก็ ไปกด ตรงที่เครื่องหมายบวก สีขาว ตรงกลางซ้ายมือ กดที่บวกปุ๊บ เราก็หารูป ตอนนี้เราจะหารูป นะ เราจะหารูป เดี๋ยวผมจะเอารูปตรงนี้นะครับ รูปที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8เอารูปนี้รูปที่ 8เอารูปนี้นะ จะเอารูปที่ 8เนี่ย หลังจาก ได้รูปที่ 8 นี้ได้ปุ๊บ เราก็มากดอัดที่ปุ่มสีแดง กดอัดที่ปุ่มสีแดงนะครับ ตอนนี้เราจะ มันก็อัดแล้ว มันก็อัดแล้วนะครับ มันอัดละ ตอนนี้ มันกำลังอัด ถ้าหากถึงกำหนดเวลา ที่เราตั้งไว้คือ 60 วินาที เราก็จะไปจิ้มตรง เครื่องหมายถูก นะ เครื่องหมายถูกสีแดง เราจะต้องไปจิ้ม รอ ได้อยู่ 42 วิ ยังไม่ถึง 60 วิเลย นะ ถ้าถึง 60 วิเราก็จะมาจิ้ม ที่ เครื่องหมายถูกขวามือสีแดงเนี่ย นะครับ หลังจากเราจิ้มเรียบร้อยแล้ว นะ เราก็จะมากดเพิ่มเพลงข้างบน ข้างบนเนี่ยที่ว่า ข้างบนสุดเนี่ย เราก็มาคลิกตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ย ที่ไอ้รั้วทะเล ยกให้โชคดี คุณครูที่รัก เนี่ย ถ้าหากว่าเราต้องการเพลงเหล่านี้เราก็คลิก นะ เราต้องคลิก สมมติว่ารั้วทะเลเราคลิกรั้วทะเล เพลงมันก็จะดังขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่เอาเพลงตรงนี้ เราจะมาคลิกตรงแว่นขยายนี่ก็ได้ ขวามือตรงกลางนี่แว่นขยายนี่คลิกแว่นขยายปุ๊บ เราก็พิมพ์เพลง เราจะพิมพ์เพลงอะไร เช่นว่า เรา จะพิมพ์เพลงคำว่า น้องพรรักน้องพรสมมุติเนาะ รออากาศก็รัก รัก น้อง พร เนี่ยมันขึ้นมาละ เห็นไหม รักน้องพรมันมีหลายคนหลายร้อง รักน้องพรแดน พอเราเจออย่างนี้นะเราก็กดเลยรักน้องพรนี้ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะค้นหา ตอนนี้มันยังไม่พบเราก็กลับใหม่ เราก็กลับใหม่ เอารักน้องพรใหม่ รัก น้องพร รักน้องพร รักน้องพรร้องเพลง รักน้องพร รักน้องคนเดียว รักน้องปีหนึ่ง สมมติรักน้องพรร้องเพลง ลองคลิกดูดิ มีไหม นี่เห็นไหม นี่มันมีละ รักน้องพรอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการเพลงนี้ เราก็สมมติเพลงเนี้ย เพลงแรกเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ถ้าเราต้องการรักน้องพรเนี่ย เราก็มากดเครื่องหมายถูกสีแดงนี้นะ กดเครื่องหมายถูกสีแดงปุ๊บ เงี้ยนะ มันก็ เพลงเนี่ยมันก็จะบันทึกให้เรานะ แล้วก็เราก็มากดระดับเสียงข้างล่างมุมขวาเนี่ย กดระดับเสียงปุ๊บ อันนี้เสียงต้นฉบับ แต่ไอ้ข้างล่างนี้เราจะเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ลด นี่คือลด ถ้าเราจะเพิ่มก็เพิ่มอย่างนี้ เพิ่มขึ้นไปอย่างนี้นะ ถ้าเราจะลดก็ลดเงี้ย เนี่ย ถ้าเราเพิ่มเสียงเพิ่มอย่างนี้นะ หลังจากเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากดเสร็จสิ้นตรงนี้ ตรงนี้ กดเสร็จสิ้นตรงนี้ เราก็กดเสร็จสิ้นปุ๊บ กดเสร็จสิ้นปุ๊บนะครับ พอเรากดเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ย เราก็กดคำว่าถัดไป กดถัดไปปุ๊บ เราก็มาใส่แฮชแท็กตรงนี้ ใส่แฮชแท็กเนี่ย ใส่แฮชแท็ก เอามากดตรงนี้ครับ ข้างล่างมุมซ้ายมือข้างล่าง กดที่ตัวเลขนะ กดแฮชแท็กหรือเครื่องหมายชาร์ป กดแฮชแท็กปุ๊บ เราก็เลือกเอา เราก็เขียนว่าเทรนด์วันนี้ หรือว่าคริสต์มาสอะไรก็ได้ มันมีเนี่ย ถ้ามันไม่มีเราก็พิมพ์เอาเอง แต่ตอนนี้มันมีละเทรนด์วันนี้ เราก็คลิกเทรนด์วันนี้ปุ๊บ คลิกงี้ไหม หลังจากนั้นเราก็มากดสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ยครับ เป็นสามเหลี่ยมข้างล่าง ล่างขวามือเนี่ย กดสามเหลี่ยมนี่ แล้วก็กดโพสต์ตรงนี้เลย กดโพสต์ปุ๊บ มันก็จะไปใน TikTok เลย ถ้าหากว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ